การตั้งค่า Zoom ให้กับระบบปฏิบัติการ Windows เอานะครับ เราจะเข้าไปที่ Zoom นะครับที่เราติดตั้งไว้นะฮะในคอมนะฮะแล้วกดไปที่ Desktop นะครับ
Desktop list. Zoom.
อันนี้เราใช้ NVDA แล้วกด Enter ที่ Zoom นะครับ Enter
Zoom Cloud Meetings window. Dot Zoom.
อ่ะแล้วเขาก็จะโหลดขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้า Sign In นะครับ แล้วก็ Join นะครับ เราจะกดที่ Join นะครับ
Join the meeting button.
โอเค กด Join the meeting
Join the meeting button focused.
กด Space เข้าไป
Taskbar Zoom window. Please enter your meeting ID or personal. Please enter your meeting.
อันนี้กดแท็บเข้าไปนะครับ อันนี้เพราะว่าการตั้งค่าใน Desktop Windows นะครับ ก็จะแตกต่างกับ iOS นะครับ แล้วก็ Android นะครับ
Meeting history list drop down but please enter your name edit user.
อันนี้ name นะครับ เขาก็จะให้เราใส่ name นะครับ
Remember my name for future meetings checkbox checked.
อันนี้ name เราก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเรานะครับ
Remember my name for future meetings checkbox checked.
อันนี้ก็จดจำชื่อนี้ไว้เมื่อใช้ในครั้งต่อไปก็ติ๊กไว้ถูกแล้ว
Do not connect to audio checkbox not checked.
อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะว่าถ้ากดไปปุ๊บเขาจะไม่มีเสียงนะครับ
Turn off my video checkbox not checked.
อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับถ้าไม่งั้นจะไม่มีภาพนะครับ
Cancel button. Join meeting. Please enter your meeting. Please enter your meeting ID or personal link name edit enter meeting.
เราก็ใส่ไป โอเค
Meeting. Please enter your name edit user. Remember turn off my cancel button. Join meeting.
พอเสร็จปุ๊บก็กดจอยได้เลยนะครับ แล้วก็รอคนที่เป็น host นะครับ หรือเป็นเจ้าของนะครับ เปิดการประชุมก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จบสำหรับ Windows นะครับ
Desktop list.
จบสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows เรียบร้อยครับ